ทีนี้ปรากฏว่ายิมเลียกกับเมียขณะนี้อยู่ต่างประเทศ
อืม
สู้กลับ ก็ว่าจ้างสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งในต่างประเทศ เป็นคนที่จะดูแลในแง่ของกฎหมาย
คดีต่างๆจะดำเนินการ
ทีนี้สำนักงานกฎหมายในต่างประเทศแห่งนั้นอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลย
ไม่ต้องเอ่ยโอเค
เขาก็มาจ้างช่วงจ้างต่อ
ค่ะ
เขาก็มาจ้างต่อเขาก็มาจ้าง สำนักงานกฎหมายที่มีชื่อว่าพิสุทธิ์แอนด์พาร์ทเนอร์
ค่ะ
ให้เป็นตัวแทนของยิมเลียกในการต่อสู้อะไรต่อมีอะไรทางในเขตประเทศไทย
ทางคดีที่เกี่ยวข้องกับคดี
พูดกันง่ายๆสำนักงานกฎหมายพิสุทธิ์แอนด์พาร์ทเนอร์ไม่ได้รับงานตรงจากยิมเลียก แต่รับงานผ่านสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งในต่างประเทศ
ใช่เขามาจ้างต่อ
รับทราบกันตามนี้
เขาเรียกมาจ้างต่อ
เมื่อวานสำนักงานพิสุทธิ์แอนด์พาร์ทเนอร์ได้ออกแถลงการณ์เป็นแถลงการณ์ในนามของยิมเลียกและเมีย
ค่ะ วิรินยา
ไปดูไฮไลท์ของมันเลยนะครับไปดูไฮไลท์ที่ 1บรรยายสองหน้ากระดาษขี้เกียจอ่านไม่จำเป็นไปดูไฮไลท์ที่1ไฮไลท์ที่1ล้อมกรอบที่1
ค่ะ เขาต้องการจะยืนยันชี้แจงว่าคุณและยิมหมายถึงยิมเลียกเนี่ยนะ
นี่นะคุณและยิมก็คือยิมเลียกนี่แหละ
นั่นแหละ
และยิมเนี่ยเป็นชื่อไทย
ใช่ค่ะก็บอกแล้วชื่อแล้ว
อ่ะต่อเลยต่อเลย
คุณและยิมหรือยิมเลียกเนี่ยไม่เคยถือสัญชาติไทยหรือหนังสือเดินทางของประเทศไทยซึ่งสามารถตรวจสอบได้ที่ราชกิจจานุเบกษาในส่วนของประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการได้สัญชาติไทย
เอากันตรงนี้ก่อนเบรกตรงนี้ก่อนนะ
อ่ะขยายความ
เป็นการโต้คุณอนุทิน
ที่บอกไปถอนสัญชาติ
จำได้ไหมครับเมื่อวันที่3ธันวาวันที่คุณอนุทินนำทีมแถลง
ค่ะ
ทลายเครือข่ายสแกมเมอร์ยิมเลียก ความตอนหนึ่ง คุณอนุทินบอกว่าได้สั่งปลัดกระทรวงมหาดไทยไปถอนสัญชาติไทยของยิมเลียกเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นยิมเลียกจึงให้ทนายออกแถลงการโต้กลับไม่จริง
ชี้แจง ไม่เคยได้สัญชาติไทย
ผมไม่เคยได้สัญชาติไทยแล้วคุณจะมาถอนสัญชาติไทยอะไรผม อ่ะย่อหน้าต่อไป
ทางสำนักงานค่ายขอเรียนชี้แจงว่าลูกความไม่ได้หลบหนีแต่อย่างใดโดยคุณและยิมหรือยิมเลียกเนี่ยได้เดินทางออกไปจากประเทศไทยครั้งสุดท้ายเมื่อ 19 มิถุนายน 2568 ส่วนคุณวิริญญาเนี่ยได้เดินทางออกจากประเทศไทยครั้งสุดท้ายเมื่อ 11 ตุลา 2568 ก็เมื่อเดือนตุลานี้เองเพิ่งออกไปก็เลยจะยืนยันว่าไม่ได้หนีแต่เพิ่งไป 11 ตุลานี่ก็ธันวาแล้วเนาะ
คือ เดินทางไปต่างประเทศก่อนที่จะมีหมายจับ
ใช่ค่ะ
คือยิมเลียกกับเมียเนี่ยเจอหมายจับ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ได้เดินทางออกนอกประเทศก่อนหมายจับจะออก
ค่ะ
ดังนั้น แปลไทยเป็นไทยก็คือ ไม่ได้หนีนะ
ไม่ได้หนีว่ามีหมายจับแล้วหนี
เดินทางออกนอกก่อนหมายจับออกนะ
ก่อนเท่านั้นเอง
แต่น่าเสียดายน่าจะเขียนต่ออีกสักบรรทัดหนึ่งแล้วจะกลับมาสู้คดีไหมล่ะ
ว่า เดี๋ยวถามใหม่ๆแล้วกันฝากทนาย
อ้าวอีกหนึ่งไฮไลท์ต้องอ่านเลย
ค่ะ
ประเด็นที่สำคัญนะ อ่ะล้อมกรอบที่ 2เชิญฮะ
ค่ะ
ล้อมกรอบที่2
นอกจากนี้นะคะคุณและยิมได้ยืนยันว่าคือยิมเลียกเนี่ยแหละได้ยืนยันว่าตนเองไม่เคยรู้จักหรือมีความเกี่ยวข้องใดๆกับบุคคลที่ชื่อแตงไทยจำได้ใช่ไหม
ครับ
ที่สื่อมวลชนไทยอ้างถึงแต่อย่างใดซึ่งเมื่อปี 2567 สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้ใช้ความพยายามเชื่อมโยงบุคคลดังกล่าวกับลูกความเพื่อทำการยึดหรืออายัดทรัพย์ไว้ตรวจสอบมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งในขณะนั้นปปง.ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าทรัพย์สินดังกล่าวมิใช่ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดจึงได้มีคำสั่งให้เพิกถอนการยึดและยัดทรัพย์สินทุกรายการซึ่งลูกความยังคงยืนยันในข้อเท็จจริงดังกล่าวและพร้อมให้ข้อมูลที่จำเป็นเพื่อให้พนักงาน
ครับ ครับ ครับครับตรงนี้เป็นไฮไลท์นะ
ใช่ค่ะ
เราจะค้างตรงนี้ไว้ก่อนนะ ยิมเลียกให้ทนายมาบอกว่าเมื่อปี 2567 ปปง.ก็เคยอายัดทรัพย์
67 พยายามจะอายัด
อายัดไปแล้วล่ะก็เคยอายัดทรัพย์สินที่อยู่ในชื่อของคุณยิมเลียกและ
ค่ะ
กับเมียนั่นแหละไปครั้งหนึ่งแหละแต่ในที่สุดก็ต้อง
เพิกถอน
เพิกถอนการอายัด
ค่ะ
เพราะพบว่าไอ้ความมั่งคั่งของคุณยิมเลียก
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
และเมียไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกับสแกมเมอร์และไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกับแตงไทยซึ่งมีหลักฐานชัดเจนว่าแตงไทยเป็นบัญชีม้าของขบวนการสีเทาๆ
ค่ะถูกต้องค่ะเพราะเรามีข้อมูลแล้วตรงนี้
ค้างตรงนี้ไว้ก่อนนะ
เป็นไฮไลท์ที่ต้องติดตาม
พักสักครู่ในช่วงหน้าเราจะหาคำตอบกันจริงหรือไม่
อ่ะ
สักครู่หนึ่ง
งั้นเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อช่วงหน้าขออนุญาตพักเร็วๆเลยนะคะ